เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรค่ะสำหรับอดีตนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างคุณตั๊ก บงกช เบญจรงคกุลที่มีภาพจำค่ะจากบทของสมทรงในเรื่องไอ้ฟักค่ะเรียกได้ว่าค่ะเจ้าตัวเนี่ยโด่งดังมากๆในยุคนั้นและเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าปัจจุบันค่ะทางด้านคุณตั๊ก บงกชเนี่ยได้แต่งงานกับทางด้านเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาในตอนนั้นเลยค่ะเพราะว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยมีอายุมากกว่าคุณตั๊ก บงกชอยู่หลายปีและปัจจุบันค่ะทั้งคู่ก็ได้มีน้องข้าวหอมค่ะเป็นโซ่ทองคล้องใจและถึงแม้ว่าทางด้านเจ้าสัวบุญชัยค่ะแล้วก็คุณตั๊ก บงกชเนี่ยจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาอย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปีแต่ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ค่ะมักจะตกเป็นประเด็นเมาส์อยู่บ่อยครั้งค่ะว่าคุณตั๊กอยู่กับเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยเพราะเรื่องเงินหรือเปล่าล่าสุดค่ะทางด้านเจ้าสัวบุญชัยแล้วก็คุณตั๊ก บงกชก็ได้ควงกันออกมาตอบประเด็นดังกล่าวเคลียร์ชัดๆกันไปเลยหลังโดนกล่าวหามาหลายต่อหลายรอบค่ะโดยในรายการค่ะเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยได้บอกว่าตอนนี้อ่ะคุณตั๊กหาเงินได้เยอะกว่าผมนะเวลาที่คุณไปสนามบินคุณก็จะเห็นรูปของคุณตั๊กเนี่ยยิ้มแฉ่งนั่นได้มาหลายตังค์อยู่นะเร็วๆนี้คุณตั๊กก็จะปลูกโกโก้ขายทำโกโก้กระป๋องขายทำช็อกโกแลตกระป๋องขายแล้วอีกหน่อยจะนับเงินไม่ถ้วนและทางด้านคุณตั๊ก บงกชค่ะก็ได้มีการถามกับเจ้าสัวบุญชัยสามีค่ะว่าดิฉันเคยเบียดเบียนเงินคุณบุญชัยมากไหมคะเคยบังคับขู่เข็นเอาเงินมาไหมด้านเจ้าสัวบุญชัยค่ะก็ยืนยันว่าไม่เคยและคุณตั๊ก บงกชค่ะก็บอกว่ามีคนมาว่าดิฉันแบบนี้หาว่าดิฉันอะอยู่กับคุณเพราะเงินอยู่เพราะเงินหมื่นล้านนี่เป็นอะไรคุณมีเงินหมื่นล้านหรอซึ่งทางด้านเจ้าสัวบุญชัยค่ะก็บอกว่ามีทรัพย์สินและทางด้านคุณตั๊ก บงกชก็เสริมว่าไม่มีนะเงินสดคุณบุญชัยไม่มีเงินสดหมื่นล้านนะพร้อมกับบอกว่าคุณบุญชัยให้เงินดิฉันครั้งเดียวเองนั่นคือครั้งที่ขอดิฉันแต่งงานแล้วดิฉันก็ไม่เคยขอเงินคุณบุญชัยเลยเพราะฉะนั้นอย่ามาตราหน้าดิฉันว่าดิฉันอยู่กับเขาเพราะเงินเราอยู่ด้วยกันเพราะว่าเรามีลูกด้วยกันเรารับผิดชอบร่วมกันเอาเป็นว่าค่ะงานนี้ก็ชัดเจนเลิกลือเลิกเมาส์กันได้แล้วนะคะเพราะคู่นี้ค่ะเขาแต่งงานแล้วก็คบกันมาได้นานถึง สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์